เรียนท่านประธานสภาผู้แทนที่เคารพ กับผมนายพรเทพ วิสุทธิ์วัฒนศักดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เขต 2 พรรคเพื่อไทยครับ ผมขออภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2564 ณ สภาแห่งนี้ ด้วยข้อมูลดังนี้ครับ งบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 นะครับรัฐบาลจัดทำเสนอมา 3.3 ล้านล้านนะครับหลายท่านก็ได้แจ้งแล้ว ซึ่งต่างจากปีที่แล้ว 100,000 ล้าน ซึ่งดูแล้วส่วน ที่ต่างออกมาก็คืองบประจำส่วนใหญ่ แล้วก็ที่น่าเป็นห่วงก็คือ การประเมินรายรับปี 64 ที่ตั้งไว้ 2.67 ล้านล้านบาท ท่ามกลางการเป็นห่วงของสมาชิก ที่ได้อภิปรายกันว่ารายรับจริงที่ตั้งไว้สูงเกิน ถ้าเกิดมันมีวิกฤตโควิดมาเนี่ยครับจะฉุดเศรษฐกิจให้ตกลงรายรับที่ตั้งสูงไว้จะทำให้กระทบกับงบประมาณรายจ่ายประจำปีครับ การจัดงบประมาณที่ไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน ขาดประสิทธิภาพไม่กระตุ้นเศรษฐกิจที่ยั่งยืน ท่านประธานครับทำไมผมพูดอย่างนี้ครับ เพราะดูการจัดก็เหมือนกับปีก่อน ไม่มีนโยบายจากรัฐบาลไปควบคุมกระทรวงต่างๆได้เลย ไม่แปลกครับเพราะเป็นการเมืองแบบรัฐบาลที่ผสมต้องรับฟังสมาชิกพรรคร่วม ทำให้ต่างกระทรวงต่างเสนอมานะครับก็ไม่เกิดประสิทธิภาพ และดูเหมือนกับว่าเป็นงบที่ข้าราชการกรมกระทรวงเสนอมาและผ่านให้รัฐสภาเพื่อผ่านให้รัฐบาลเพื่อนำเสนอ สภาเท่านั้น เพราะงบปี53งบปีโทษครับงบปี63 64ไม่ต่างกัน วันนี้นะครับ เรามีโรคระบาดโควิด -19 ทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบเดือดร้อน และต้องปรับการดำเนินชีวิตใหม่ โรคโควิด -19 นี้ทำให้รัฐบาลต้องกำหนดมาตรการควบคุมและมาตรการหนึ่งในนั้นก็คือออกพรก.กู้เงินและใช้เงิน 1.9 ล้านล้าน และเป็นครั้งแรกครับเนื่องจากเรามีโควิด -19 เนี่ยนะครับเป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับที่รัฐบาลมีนโยบายชัดเจนสั่งการให้ทุกกระทรวงได้ปฏิบัติตามนโยบาย ครับถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะนั่นคือรัฐบาลเป็น center ในการสั่งการครั้งแรก ครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนงบประมาณปี 64 ได้เพราะมันเกิดขึ้นมาก่อนก็คือทำเหมือนงบประมาณปี 63 นะครับ ผมขออภิปรายในหลายกระทรวงหลายเรื่อง ในเรื่องการเกษตร การส่งออกการท่องเที่ยว กรมโยธาของกระทรวงมหาดไทย ในเรื่องการเกษตรครับ ผลผลิตพืชผลเกษตรราคาตกต่ำเราจะมั่นใจอย่างไรครับ ว่าพืชผลเกษตรจะราคาดีขึ้น สิ่งที่รัฐบาลต้องทำให้ชัดเจน ต้องสร้างความชัดเจนครับเช่น นโยบายเรื่องน้ำ นะครับ ในแผนบริหารจัดการน้ำกระทรวงเกษตรปี 63 40,500 กว่าล้าน ปี 64 45,000 กว่าล้านเพิ่ม 5,000 ล้าน เราจะมั่นใจอย่างไรครับว่าจะไม่เกิดภัยแล้ง เนื่องจากการใช้งบประมาณเรื่องน้ำ นะครับทุกงบประมาณหลายหลายปีที่ผ่านมาเราก็ยังมาพูดถึงเรื่องภัยแล้งอยู่นั่นแหละ นะครับ อะไรคือความชัดเจนที่รัฐบาลนะครับประกาศออกมาแล้ว ประชาชนมีความเชื่อมั่น บางครั้งการสร้างเรื่องแหล่งน้ำ นะครับก็ไปติดปัญหาในเรื่องที่ดินของรัฐต่างๆก็ทำไม่ได้นะครับ ทำให้ลงทุนไม่ได้ โอกาสที่เราจะเล่นแหล่งน้ำก็ไม่มีรัฐบาลต้องแก้ไขเรื่องนี้ด่วนครับ ปัญหาการขนส่งในภาคพืชผลการเกษตร รัฐบาลต้องเป็นนโยบายที่ชัดเจนครับว่า จะเพิ่มถนน ใหม่ๆเช่นลูกรังหรือลาดยางทับลูกรังเส้นใหม่ ปีละกี่กิโลเมตรเพื่อให้เกษตรกรมีความมั่นใจว่า เกษตรกรนะครับจะได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ เพราะถนนใหม่ๆนี่แหละครับจะทำให้ต้นทุนการขนส่งต่ำ และสินค้าสามารถนำไปขายที่ไกลๆได้ เพื่อทำให้สินค้า ของตัวเองขายง่ายและมูลค่าเพิ่ม ราคาสูงขึ้นเพราะสามารถจะไปขายที่ตลาดที่มีราคาดีกว่าได้นะครับเพราะฉะนั้น โครงสร้างพื้นฐานถนน นะครับในชนบทจึงมีความจำเป็น รัฐต้องสนับสนุนเกษตรกร ให้ทำระบบสินค้าให้ได้มาตรฐาน GIP คือการนำเข้าสินค้าแบบปลอดภัยนะครับเพื่อยกระดับคุณภาพสินค้าพืชเกษตรของประเทศไทยให้ดีขึ้น เพื่อขยายตลาด ให้มากขึ้นนะครับ คือ GAP เมื่อกี้คือการนำเข้าสินค้าแบบปลอดภัยนะครับรัฐบาลต้อง บอกประชาชนว่าทำไมต้องทำและราคาพืชเกษตรเราจะสูงขึ้นขายได้มากขึ้นอย่างไร เพื่อทำให้พืชเกษตรของเรากินและปลอดภัยนะครับเป็นแหล่งอาหารโลก ต่อไปครับ ขอ กรมประมงนะครับ ช่วยตรวจสอบนิดหนึ่งงบประมาณท่านก็ได้ไปแล้ว ช่วยตรวจดูนะครับเร่งการเยียวยาเรือขาวแดง ที่ผูกที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนนะครับ และถูก จอดอยู่ เป็นการเยียวยาบาง คันบางลำได้แล้วนะครับบางลำยังไม่ได้ ช่วยเร่งตรวจสอบให้ด้วยนะครับว่าเรือขาวแดงที่ตกค้างที่ยังไม่ได้รับการเยียวยานะครับ ช่วยจ่ายเขาด้วยครับ ต่อไปครับ เรื่องการท่องเที่ยว ในเมื่อ 20% รายได้ GDP ของเราเนี่ยมาจากการท่องเที่ยว รัฐบาลครับ แผนการบูรณาการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวปี 63 มี237 ล้าน ปี 64 265 ล้านเงินแค่นี้ จะทำอะไรให้เกิด การท่องเที่ยวที่กระตุ้นเศรษฐกิจได้ครับ รัฐต้องประชาสัมพันธ์ จูงใจให้นักท่องเที่ยว ต่างประเทศมาเที่ยวประเทศไทย เหมือนกับที่เราเชิญชวนคนไทยเที่ยวไทย ทำไมครับ เพราะนั่นคือการสร้างตลาดท่องเที่ยว กับคนที่มีกำลังซื้อตัวจริง นะครับ และ ในเมื่อเข้ามาแล้วอยากให้รัฐบาลมีนโยบายครับ มีนโยบายนะครับให้เขาไปซื้อของในโอท็อปเหมือนต่างประเทศที่เราไปจีนครับเราไปถึงต้องพาเราไปดูใบชาทำไมมาเมืองไทยจะล็อกให้เข้าไปดูในสินค้าโอท็อปแต่ละจังหวัด จะทำให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีนะครับ ก็เลยฝากด้วย ส่วนสำคัญที่สุดเรื่องท่องเที่ยวคือการเร่งเปิดด่านชายแดนทั่วประเทศที่มีมาตรฐานความปลอดภัย โควิด -19 เช่นเดียวกับไทยช่วยเร่งเปิดนะครับเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเช่นด่านที่มีความพร้อมอยู่แล้วมากๆเช่น ด่านสิงขรประจวบคีรีขันธ์นะครับ ดังเพื่อนสมาชิกได้พูดถึงแล้วก็หลายด่านที่มีความ ศักยภาพครับ ช่วยเปิดเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจครับ และสำคัญที่สุดนะครับรัฐต้องประกาศเรื่องการท่องเที่ยวชัดเจนว่า ต้องเป็นเมืองที่สะอาด ปลอดภัยน่าท่องเที่ยว ปรับปรุงนะครับระบบสาธารณูปโภคต้องพร้อมน้ำต้องพร้อมระบบน้ำเสียต้องเพียงพอจะได้ไม่ทำลายมลภาวะติดกล้องวงจรปิดนะครับให้เพียงพอแสงสว่างต้องเพียงพอนะครับเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยทำให้เขามั่นใจได้ว่ามาเที่ยวเมืองไทย นะครับดีแน่นอนโปรโมชั่นที่ดีๆให้เข้าไปนะครับ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติครับ ประชาชนนะครับขอให้ท่านดูแลเรื่องแหล่งน้ำและสำคัญที่สุดนะครับขอให้รัฐบาลช่วยดูแลเรื่องสัตว์ป่าที่ออกมาบุกรุกในเขตที่ดินทำกินในเขตตำบลอำเภอต่างๆของราษฎร นะครับเช่นช้างวันนี้เหมือนกับรัฐบาลเนี่ยเพิกเฉยปล่อยให้ช้างเข้ามาบุกรุก ในที่ดินทำกินนะครับหรือมาทำร้ายประชาชนอยากให้รัฐบาลแก้ไขโดยด่วนครับเพราะปัญหาเริ่มมากขึ้นหลายจังหวัดนะครับจะเป็นแนวรั้วกันช้างที่ได้มาตรฐานก็ได้ครับ ครับผมก็ การลง ท่านประธานครับ สิ่งที่ผมอภิปรายคือความจริงและปัญหาที่เกิดขึ้นจริงสิ่งเหล่านี้พร้อมจะเป็นอุปสรรคในการทำงานของรัฐบาลถ้าไม่แก้ไข กับผมครับนายพรเทพวิสุทธิ์วัฒนศักดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรประจวบคีรีขันธ์เขต2ครับพรรคเพื่อไทยจะรับหลักการในวาระหนึ่งก็ต่อเมื่อรัฐบาลให้ความสำคัญในการแก้ปัญหาอย่างจริงจังขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับ